ยินดีต้อนรับสู่เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน จังหวัดพัทลุง แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 11 อำเภอ 65 ตำบล 670 หมู่บ้าน 74 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชากรฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ 521,619 คน ภายใต้การอำนวยการของนางนิสากร วิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง มีโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 450 เตียง 1 แห่ง โรงพยาบาลชุมชน 10 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 91 แห่ง ภายใต้การบริหารและขับเคลื่อนระบบสุขภาพของนายแพทย์ดุษฎี คงตระกูลทรัพย์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุง อำเภอควนขนุนตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดพัทลุง ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 17 กิโลเมตร มีเนื้อที่ 530 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การทำสวนยาง ทำนา ปลูกผัก ในส่วนของลุ่มทะเลสาบ เหมาะแก่การทำประมง การปกครอง อำเภอควนขนุนแบ่งเขตปกครอง 12 ตำบล 129 หมู่บ้าน 23,384 หลังคาเรือน 14 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชากรฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ 83,427 คน การท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โดดเด่นด้านไสยศาสตร์ สำนักตักศิลาเขาอ้อ วัดดอนศาลา วัดบ้านสวน วัดสุนทราวาส แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ มีสะพานเฉลิมพระเกียรติ ชมควายน้ำ อุทยานนกน้ำทะเลน้อย มีแรมซาไซต์แห่งแรกของประเทศไทย เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจ ตลาดใต้โหนด ตลาดไผ่สร้างสุข ตลาดสวนไผ่ขวัญใจ และสถานที่ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นนาโปแก โดยมีนายภูสิทธิ์ชนะวันโน เป็นนายอำเภอควนขนุน
อำเภอควนขนุนเป็นอำเภอที่มีความเจริญรุ่งเรือง มีสภาพทางภูมิศาสตร์ ลักษณะเขาป่านาเล มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับการขับเคลื่อนการดำเนินงาน เรามีเป้าหมายครอบครัวควนขนุนดูแลใส่ใจไม่ทอดทิ้งกัน เพื่อการมีสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดีครับมีการบูรณาการการทำงานทั้งส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ มีคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ คณะกรรมการคุณภาพชีวิตระดับตำบล คอยหนุนเสริม โดยยึดหลักการพื้นที่เป็นฐาน ประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาสู่เป้าหมาย ควนขนุน เมืองสุขภาวะ เมืองแห่งความสุข
ข้อมูลด้านสาธารณสุข มีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนขนุน โรงพยาบาลควนขนุนขนาด 90 เตียง 1 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 16 แห่ง ศูนย์แพทย์ชุมชน 1 แห่ง บุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนขนุน 136 คน อาสาสมัครสาธารณสุขจำนวน 1,732 คน มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้านสาธารณสุข และกรอบแนวทางในการดำเนินงานสู่ความเป็นเลิศ 4 ด้าน ได้แก่ 1. Prevention and Promotion Excellence การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเป็นเลิศ 2. Service Excellence บริการเป็นเลิศ 3. People Excellence บุคลากรเป็นเลิศ และ 4. Government Excellence บริหารจัดการเป็นเลิศ สู่เป้าหมายประชาชนมีสุขภาวะที่ดีทั้งด้านกาย จิตสังคม และจิตวิญญาณ โดยมีนายวัชรินทร์ศรีสมโพธสาธารณสุขอำเภอควนขนุน นายโมดฝอยทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลควนขนุน เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนงานสู่เป้าหมาย ควนขนุนอำเภอสุขภาวะ
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนขนุน มีภารกิจที่สำคัญคือการดำเนินงานเพื่อมุ่งหวังให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีสุขภาวะที่ดีอำเภอควนขนุนได้ขับเคลื่อนงานสู่เป้าหมายควนขนุนอำเภอสุขภาวะ ได้บูรณาการการดำเนินงานทุกภาคส่วน โดยใช้ขนุนโมเดลเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนงาน ขนุนโมเดล K Knowledge องค์ความรู้ องค์กรแห่งการเรียนรู้ H Head and Heart มุ่งมั่นในการทำงานด้วยใจ A Administration มีการบริหารจัดการที่ดี N Network มีการสร้างเครือข่าย U Unity ความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว N New Outcome ผลลัพธ์ใหม่ที่มีการพัฒนาสู่เป้าหมาย ควนขนุน เมืองแห่งความสุข เมืองสุขภาวะ เมืองที่พี่น้องประชาชนมีสุขภาวะที่ดี ทั้งกาย จิต สังคม และจิตวิญญาณอย่างยั่งยืน
โดยมีแนวทางดำเนินงานด้านตำบลสุขภาวะ ดังนี้ 1. การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเป็นเลิศ ตำบลผ่านเกณฑ์ตำบลส่งเสริมสุขภาพตามกลุ่มวัย เด็ก 0-2 ปี ได้รับการตรวจช่องปากโดยทันตบุคลากร เป้าหมายร้อยละ 50 ผลงานร้อยละ 73.81 และได้รับฟลูออไรด์วานิชเป้าหมายร้อยละ 65 ผลงานร้อยละ 74.01 หญิงตั้งครรภ์ได้รับการฝากครรภ์ครบ 5 ครั้ง ตามเกณฑ์เป้าหมายร้อยละ 75 ผลงานร้อยละ 84.76 เด็กอายุ 0-5 ปี ได้รับการคัดกรองพัฒนาเป้าหมายร้อยละ 90 ผลงานร้อยละ 7.04 เมื่อพบสงสัยพัฒนาการล่าช้า ได้รับการติดตามกระตุ้นพัฒนาการด้วย PIDA 4I เป้าหมายร้อยละ 70 ผลงานร้อยละ 90.91 สตรีอายุ 30-50 ปี ได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก สะสมตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 เป้าหมายร้อยละ 40 ผลงานร้อยละ 58.33 สตรีอายุ 30-70 ปี ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเจ้าหน้าที่ เป้าหมายร้อยละ 80 ผลงานร้อยละ 94.76 ตำบลคุ้มครองผู้บริโภค ร้านชำที่ได้รับการตรวจเป้าหมายร้อยละ 50 ผลงานร้อยละ 100 ร้านชำผ่านเกณฑ์คุณภาพ เป้าหมายร้อยละ 90 ผลงานร้อยละ 96.81 การตรวจสารปนเปื้อนในอาหารปลอดภัยร้อยละ 90 ของชนิดอาหารส่งตรวจผลงานร้อยละ 100 สถานที่ผลิตอาหารผ่านเกณฑ์ GMP เป้าหมายร้อยละ 100 ผลงานร้อยละ 100 น้ำบริโภคบรรจุขวดณแห่งผลิตได้มาตรฐาน เป้าหมายร้อยละ 75 ผลงานร้อยละ 100 ความสำเร็จในการขับเคลื่อนอำเภอ RDU ผลงานอำเภอควนขนุนเป็นอำเภอ RDU ประชาชนปลอดภัยจากการใช้ยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่ถูกต้อง 3. ตำบล Green and Clean โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อม ได้ตามมาตรฐาน Green and Clean Hospital เป้าหมายร้อยละ 100 ผลงานร้อยละ 100 ตลาดสดประเภทที่ 1 ผ่านมาตรฐาน ตลาดสดน่าซื้อ เป้าหมายร้อยละ 80 ผลงานร้อยละ 100 ร้านอาหารและแผงลอย ผ่านเกณฑ์ Green Food Good Taste เป้าหมายร้อยละ 80 ผลงานร้อยละ 99.10 ส้วมสาธารณะผ่านเกณฑ์ HEAD เป้าหมายร้อยละ 70 ผลงานร้อยละ 95.22 ตำบลมีระบบจัดการขยะ โดยแหล่งกำจัดขยะอปท เป้าหมายร้อยละ 100 ผลงานร้อยละ 100 4. ตำบลควบคุมความดันเบาหวาน ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ เป้าหมายร้อยละ 60 ผลงานร้อยละ 64.08 ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ควบคุมได้ เป้าหมายร้อยละ 40 ผลงานร้อยละ 45.02 5. ตำบล To be number one อำเภอควนขนุน ได้ประกาศเป็นอำเภอ To be number one ตั้งแต่ปี 2556 ภายใต้วิสัยทัศน์ ควนขนุนสามัคคีเยาวชนเก่งดี To be number one จัดตั้งและพัฒนาชมรม To be number one ครอบคลุมทุก setting ครบ 100% ดังนี้ ในชุมชน 129 ชมรม ในสถานศึกษา 51 ชมรม สถานประกอบการ 2 ชมรม ชมรม To be Number One ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 25 ชมรม ชมรม To be Number One การศึกษานอกโรงเรียนของตำบล 12 ชมรม เพื่อรองรับเด็กนอกระบบ ชมรม To be Number One กำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอควนขนุน 1 ชมรม และชมรม To be Number One ท้องถิ่น 14 ชมรม เพื่อเป็นศูนย์ประสานงานและขับเคลื่อนงานในตำบล สำหรับเยาวชนที่หลงผิดได้จัดทำแผนบำบัดรักษาตามแนวทางโครงการ ใครติดยายกมือขึ้น ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ชมรม To be Number One ในชุมชนต้นแบบ ผลงาน 16 ชมรม ชมรม To be Number One ในโรงเรียนต้นแบบ ผลงาน 3 ชมรม อำเภอ To be Number One อำเภอควนขนุนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคใต้ ร่วมประกวดระดับประเทศในปี 2564 และ 2565 2 ปีซ้อน 2. บริการเป็นเลิศ 1. ตำบลแพทย์แผนไทย ผู้ป่วยนอกได้รับการบริการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่ได้มาตรฐาน เป้าหมายร้อยละ 20 ผลงานร้อยละ 20.34 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมีและใช้ยาสมุนไพร เป้าหมาย 15 รายการ ผลงาน 22 รายการ มีศูนย์เรียนรู้ด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป้าหมาย 1 แห่ง ผลงาน 4 แห่ง ได้แก่ 1. ศูนย์การเรียนรู้บ้านเขาโต๊ะบุญ ตำบลแพรกหา 2. ศูนย์การเรียนรู้บ้านไสหลวง ตำบลพันแต่ 3. ศูนย์การเรียนรู้บ้านกองเกวียน ตำบลแหลมตะโนด 4. ศูนย์การเรียนรู้บ้านสายยวน ตำบลพนมวัง 2. ตำบลการแพทย์ปฐมภูมิ จำนวนประชาชนไทยมีหมอประจำตัว 3 คน เป้าหมายร้อยละ 100 ผลงานร้อยละ 100 มีการจัดตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิ เครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ PCU NPCU ตามพรบระบบสุขภาพปฐมภูมิจำนวน 9 ทีม ดูแลโดยแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว หรือแพทย์ที่ผ่านการอบรม ประชากรเป้าหมายจำนวน 83,427 คน ครอบคลุมเป้าหมายร้อยละ 100 อำเภอควนขนุน ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีคุณภาพ 3. ตำบลการแพทย์ฉุกเฉิน ตำบลผ่านเกณฑ์การพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน มีแผนพัฒนาและบูรณาการร่วมระหว่างสาธารณสุขกับท้องถิ่น เป้าหมาย 12 ตำบล ผลงาน 12 ตำบล โดยท้องถิ่นมีรถกู้ภัยกู้ชีพ 9 ตำบล ส่วนที่เหลือมีการทำ MOU กับตำบลที่มีหน่วย refer ท้องถิ่น ซึ่งคณะกรรมการพชต.
ได้บันทึกข้อตกลงกับท้องถิ่น เพื่อให้สามารถดูแลระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ดูแลผู้ป่วยผู้ด้อยโอกาสที่ไม่ผ่านเกณฑ์ระบบแพทย์ฉุกเฉิน ให้สามารถเข้าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉินได้ทุกตำบล 4. ตำบลส่งเสริมสุขภาพดูแลผู้สูงอายุ หน่วยบริการสาธารณสุข มีระบบการประเมินคัดกรองปัญหาสุขภาพกลุ่มเป้าหมายที่จำเป็น ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ผลการคัดกรอง ADL 1. กลุ่มติดสังคมจำนวน 15,701 คน ร้อยละ 96.85 2. กลุ่มติดบ้านจำนวน 408 คน ร้อยละ 2.52 3. กลุ่มติดเตียงจำนวน 102 คน ร้อยละ 0.63 มีแผนการดูแลผู้สูงอายุรายบุคคล กลุ่มติดบ้าน กลุ่มติดเตียง ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของกลุ่มเป้าหมาย ผลงานร้อยละ 100 มีการดูแลผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้าน กลุ่มติดเตียง ตามแผนการดูแลผู้สูงอายุรายบุคคล โดยผู้จัดการดูแลผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุ หรืออาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง ประเมินความก้าวหน้าตามแผนการพยาบาล ส่งผลให้ผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านไปสู่กลุ่มติดสังคม 26 คน กลุ่มติดเตียงไปสู่กลุ่มติดบ้าน 17 คน และกลุ่มติดเตียงไปสู่กลุ่มติดสังคม 6 คน ชมรมผู้สูงอายุผ่านเกณฑ์ชมรมผู้สูงอายุคุณภาพ กรมอนามัยอย่างน้อยตำบลละ 1 ชมรม ผลงานผ่านเกณฑ์ 12 ตำบล ร้อยละ 100 บุคลากรเป็นเลิศ บุคลากรเป็นเลิศดัชนีความสุขของคนทำงาน Happy Nometer เป้าหมายร้อยละ 80 ผลงานร้อยละ 98 บุคลากรที่ได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนาบุคลากร เป้าหมายร้อยละ 100 ผลงานร้อยละ 100 4. บริหารจัดการเป็นเลิศ ตำบลธรรมาภิบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง มีการดำเนินงานการพัฒนาองค์กรคุณภาพ ผ่านเกณฑ์เป้าหมายร้อยละ 90 ผลงานร้อยละ 100 อำเภอควนขนุนได้มีการประเมินผลการดำเนินงานทุกตำบลในพื้นที่ ผลการประเมินผ่านเกณฑ์ตำบลสุขภาวะทั้ง 12 ตำบล ส่งผลให้อำเภอควนขนุนเป็นอำเภอที่พี่น้องประชาชนมีสุขภาวะที่ดีทั้งกาย จิต สังคม และจิตวิญญาณอย่างยั่งยืน